พ่อเต้าจ้า
มันมีเวลา
เนาะ เสียงเป็นหยังคือเมือบๆ แหบๆ
เป็นหวัด
โอ้ย คือเป็นดูแต่หวัดนี่ <laughs> คือบ่เป็นอำเภอแน่บ่ แซวหยอกนะคะ
เป็นบ่เซาจักจุดเลย
เลข อ่ะ มาเบิ่งเนาะ ของพ่อเต้าเนาะค่ะ แนวทางเพื่อนบ้านข้ามโขงนะคะ นี่ค่ะ งวดที่ผ่านมา เข้าอีกแล้วเนาะค่ะ เข้าแล้วของพ่อเต้านี่ เลขออกเนาะค่ะ 606 209 สามตัว 209 สองตัว 62 นะคะ อุบล 60 เนาะ เลขพ่อไป 60 ด้วยอุบลนะคะ ตรงๆ แล้วก็ 62 เข้าที่ล่างตรงๆ สุดยอดมากเนาะค่ะ เลขในตารางพ่อมี 6 มี 2 มี 0 เนาะ ขาด 9 ตัวเดียวนะคะ โอ้ย คันมี 9 มาอีกตัวหนึ่งเนาะ สี่ตัวเลยในตาราง วิ่งรูด 5 กับ 6 เข้าที่ 6 นะคะ หลักร้อย 2 นะคะ อันนี้ก็ถือว่าทางอุบลก็สิได้อยู่ดอกนะคะ อุดรก็ได้นำอยู่ แต่ว่าความฝันของพ่อนี่ อันนั้น 30 กับ 50 นี่ระวังดีๆ เนาะค่ะพ่อเนาะ แต่ว่าล่าสุดพ่อฝัน อ๋อ อีกคลิปหนึ่งเนาะ พ่อฝันว่ามีคนเอาเงินให้ 50 บาท ผู้หญิงผู้เฒ่าเด้อล่าสุดนี่ อันนี้คืองวดที่ผ่านมา ฮะ
โตก็ยังว่ามันสิบ่ออก 09 โตเว้ามันก็มาอีหลีตัว 09
เออ ผู้เฒ่าเอาเงินให้เนาะ
เออ ผู้เฒ่าเอาเงินให้ มันก็สิเป็นไปได้อยู่ พ่อก็ว่าจั่งซั้นแหละ
แม่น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 
โตยังว่า 09 ที่พ่อเนี่ย ผู้เฒ่าเอาเงินให้แม่นเนาะ
เพราะว่าคันผู้เฒ่าเอาเงินให้พ่อยามใดออก 09 เนาะ เอาให้ 20 บาทก็ออก 09 เอาให้ 50 บาทก็ 09 มาอีหลีตัวล่ะ คือจำแม่นนั่นล่ะพ่อ นี่ นี่ค่ะ งวดนี้เนาะ งวดก่อนเนี่ยไปอุบลเนาะค่ะ ของพ่อ เบิ่งเลขในตารางก็เบิ่งง่ายขึ้นเนาะค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ช่วงเข้าก็น้ำขึ้น ให้รีบตัก น้ำลดก็เบิ่งไปก่อนเนาะค่ะ อันนี้ก็ช่วงนี้กำลังเข้าเด้อ ของพ่อเต้ากำลังเดินดีเนาะค่ะ บัดนี้สิตามต่อเนาะ ตามต่อแนวทางของพ่อเต้า ข้ามโขงไปลาว ผู้ใดมีโชคมีลาภดีก็อย่าลืมพ่อนำแน่เนาะ ให้พ่อค่ายุค่ายาเนี่ยเด้อ ผู้ใดก็ได้เนาะ หาค่ายาอยู่ ตีไก่ก็บ่ได้ จาวว่าซั่น แม่นบ่พ่อ มื้อวาน
เออ จาวทั้งตาบอด
22 เนาะ พ่อเต้า เอ้า พ่อเซียนบัดว่าเอาเขียนผิดแล้ว สิเขียนพ่อเต้า <laughs> โอ้ย ขออภัยคุณพ่อคุณแม่ เบลอแล้ว เขียนผิดแล้ว บัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ แสดงอีหยังให้เบิ่งเนาะบัดเนาะ คือเขียนเบอร์เขียนผิด <laughs> เลขสิเข้าเด้บัดนี้ คันอาการจั่งซี้ 21 นะคะ ลาวเนาะค่ะ วันศุกร์ คือมื้อแลงเนาะค่ะ ลาวมื้อแลงเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อจ้ะ ใครกดให้ให้แตกสามตัวมื้อแลงเนาะค่ะ วันที่ 20 กุมภา 69 เนาะค่ะ เดี๋ยววาดอันตารางก่อน บ่ให้พ่อเว้าหลาย พ่อเพิ่นบ่สบาย เป็นหวัดอยู่เรื่อย อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ เดี๋ยวฝน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว คือว่า ตีตารางก่อนเด้อพ่อ แป๊บเดียว แนวบ่เห็นนำกันน่ะนะ ก็ต้องบอกพ่อไว้ก่อน พ่อลาวเข้าใจอยู่นะ ตีขีดยาวเนี่ย ตารางดูง่ายขึ้นนะคะ เอาบาดนี้ แล้วล่ะตาราง แถวบนนะพ่อ
มี 5 มี 0 มี 9
มี 5 มี 0 มี 9 ค่ะ
มี 4 มี 3 มี 7
4 3 7 ค่ะ
แล้วก็ 8 ตัวหนึ่ง
8 ค่ะ วิ่งรูดค่ะพ่อ
วิ่งรูดงวดนี้ โอ้ย เลขชนกันนี่โจวิ่ง
บ่
7 กับ 8
ไอ้ยา ชนบ่มื้อนี้ โอ้
ชน ชน งวดว่างหั้นก็ชนเด้ ชนหลัก 6 ก็ได้ 62 อ่ะ
7 กับ 8 7 กับ 8 สิบ่มานำกันซะบ่มื้อนี้ซั่น อะ
ให้มา ให้มันมาโลด
หลักร้อย
มาให้มันมาโลด มาก็ซื้อเอาตัวเนาะ
<laughs> หลักร้อยมีหยังแน่พ่อ
หลักร้อย 4 กับ 5
หลักร้อยมี 4 กับ 5 ค่ะ วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดหา 7 กับ 8 เน้นไหนพ่อ เน้น 7 บ่
เน้น 8
เน้น 8 นะคะ หลักร้อย 4 กับ 5 เน้นอยู่บ่ 4 กับ 5 นี่ บ่เน้นแล้วเนาะ
โอ้ย ไปเน้นได้หยังหลักร้อยเนาะ
เน้นถืกปานนั้นก็เป็นหลักหน่วยล่างเท่านั้นตัวติ เอา บัดนี้จับคู่สองตัวค่ะ
มี 80 83 84 85
80 83 84 85 จ้ะ ต่อครับ
73 74 78 79
73 73 74 78 79 ค่ะ
เออ 93 94 95 98
93 94 93 94 95 ด้วยบ่
เออ
95 แล้วก็ 98 ดีเนาะ
เออ นั่นล่ะ
อ่ะ สามตัวจับบ่จ้ะ
บ่
ฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินให้ 50 บาทแม่นบ่ ฝันงวดที่แล้ว
ฝันตั้งงวดก่อนพุ้น
มันบ่ทันออกที่ 540 นี่ เขียนให้เพิ่นบ่ เขียนโลดเนาะ
ก็เขียนโลด อยู่ในตารางมันก็มีอยู่ 50 นั่น
ฝันผู้เฒ่าเนาะค่ะ เอาเงินให้ 50 บาท ยังไม่ออกนะคะ อ่ะ เด้อ บอกใครเอาเงินให้ยามใดซื้อ 09 ไว้โลด ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้หญิง จำไว้เด้อ จูเอ้ย โจพารวยจำนะ จำนะ <laughs> บอกเจ้าของเนี่ย มันบอกคนอื่น บอกเอฟซีนำ <laughs> มันออก 09 สองงวดแล้ว เอา บาดนี้ตัวเน้นจ้ะ ตัวใดจ้ะ
เน้นมี 83 84 85
83 84 85 ค่ะ
74 78 79
74 78 79 ค่ะ พิเศษดอกจันห้าดาว
ก็นี่แล้วก็มี 83 84 นี่ล่ะ
83 และ 84 เนาะค่ะ สองชุด ฝันดีบ่พ่อเมื่อคืน คือนอน เมื่อคืนฝันดีบ่จ้ะ
บ่ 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 เออ บ่ฝัน บ่ฝันก็ถืกคือเก่าหั่นล่ะ
อ่ะ ขอทวนเนาะค่ะ ขอทวนตัวเลขเนาะค่ะ พ่อเต้าลาววันศุกร์ 20 กุมภา 2569 เนาะค่ะ เลขในตารางแถวบนมี 5 มี 0 มี 9 แถว 2 4 3 7 แถวล่าง 8 เนาะค่ะ วิ่งรูด 7 กับ 8 เน้นที่ 8 หลักร้อย 4 กับ 5 ให้น้ำหนักเท่ากันเนาะ ส่วนเลข 2 ตัวจับ 80 83 84 85 73 74 78 79 93 94 95 และ 98 นะคะ เน้น 83 84 85 74 78 และ 79 พิเศษ 83 และ 84 ที่พ่อให้มาเนาะ แต่ว่าเลขที่บ่แน่นก็ไว้แนวความฝัน ฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินให้ 50 บาท แต่ว่า 50 ยังบ่ออก งวดก่อนนี่ฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินให้ 20 บาท ปรากฏว่าไปออก 09 นะคะ ผู้เฒ่าเอาผู้เฒ่ามาใส่ ก็เลยออก 09 งวดที่ผ่านมานี่ก็ฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินมาให้ 50 บาทก็ออก 09 นะ เขียนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวสิลืม ผู้เฒ่านะคะ พ่อฝัน ผู้เฒ่าเอาเงินให้ 50 บาท ตี 950 เนาะ ออก 09 ออก 09 สองรอบแล้ว อ่ะ จำ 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 คันฝันจั่งซี้อีก บัดนี้ก็สิได้เอา 09 ก่อนเนาะ เต็มเหนียวอัดโลด คือว่า <laughs> อันนี้ก็เว้าหยอกกันเนาะค่ะ เว้านัวหัวม่วน นี่ค่ะ เก่าใหม่ดูใส่กันได้ อ่ะ พ่อมีหยังเว้ากับเอฟซีบ่
จ้ะ เออ ว่างั้น ถืกอยู่ดอก เอฟซีก็พากันได้อยู่ดอก หมานอยู่ดอก เออ ก็ได้ค่าปลาทูอยู่ดอก งวดนี้ก็เบิ่งเอา พิจารณาเอา ก็พ่อก็ว่าสิเข้าอีกอยู่ดอก ให้เอฟซีโชคดี มีเงินมีทองกับช่อง โจ พารวยคือเก่าเด้อ เอฟซีก็ได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อค่ะ ขอให้หายไวๆ เด้อ บ่สบาย สุขภาพแข็งแรงขึ้น ขอให้รวยขึ้นรวยขึ้นนะพ่อ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
อ๋อ สวัสดีกันละ
จ้ะ ก็แนวทางเนาะค่ะ พ่อให้เป็นแนวทางเด้อของพ่อเต้า ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่มารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามตลอด ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเนาะค่ะ ขอให้แตกสามตัวสองตัว ถืกสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ไทย ซื้อก็ให้ถืกรางวัลที่ 1 เนาะ รางวัลที่ 1 ถึงรางวัลที่ 5 รางวัลใหญ่ๆ เลขหน้าสามตัว เลขท้ายสามตัว และเลขท้ายสองตัว จงเป็นของทุกคนทุกท่านเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ